เขานั้นเป็นผู้กระทำเมื่อเขากระทำแล้วกุศลผลบุญย่อมเกิดแก่เขามากที่สุด เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าให้คนอื่นทำบุญแทนเรา เรายังมีโอกาสเดินทางอยู่ในสถานรันบุญ เรายังเดินมาได้ เรายังไม่ต้องนั่งรถ สองล้อให้ลูกให้หลานเข็นมาทำบุญเนาะพี่น้องเรายังมีเท้าก้าวเดินไปเดินมาสร้างกุศลผลบุญกันก็ขอเชิญชวนเลยครับมีโอกาสสั่งสมบุญบารมีกันในวันนี้ เชิญเลยครับพี่น้องจ๋าตอนนี้มีโอกาสเดินทางอยู่ในสถานลานบุญแล้วเนาะ มาขอบุญเติมมาเสริมบุญใหม่กันทางด้านนี้นะครับ มาบูชาธูปเทียนทองวันนี้นะครับมี
เจ็บสดเลยอ่ะ